สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำวุ้นกะทิค่ะ สูตรนี้ใช้สำหรับทำแจกโรงทานหรือทำขายในปริมาณเยอะๆนะคะ ใช้ถ้วยขนาด4ออนจะได้100ถ้วยค่ะ หรือใครจะนำไปประยุกต์ใส่ถาดตัดเป็นชิ้นหรือใส่พิมพ์ดอกไม้ก็ได้ค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นน้ำมะพร้าวสดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ เรานำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ สี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผงวุ้นค่ะ ที่ใช้เป็นยี่ห้อนางเงือกนะคะ หรือใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ น้ำตาลทรายขาวเกลือค่ะ ต่อไปก็จะเป็นหัวกะทิเข้มข้นค่ะ เราจะใช้ของยี่ห้อเรียวไทยนะคะ หรือใครจะใช้ของอร่อยดีก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ กลิ่นของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับกะทิสดเลยนะคะ หรือใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะคะ แต่เราใช้กะทิกล่องเพราะว่าวุ้นจะเก็บได้นานกว่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเรานำวุ้นนะคะ ผงวุ้นมาแช่ในน้ำมะพร้าวสดเลยค่ะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยเขาพองตัวได้เต็มที่ค่ะ เวลาต้มเนี่ยเขาจะต้มละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ จากที่เราแช่ผงวุ้นไว้ครบ 15 นาทีแล้ว เราก็นำน้ำตาลทรายขาวกับเกลือใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนวุ้นเดือดและก็ละลายค่ะ เราจะสังเกตว่าถ้าวุ้นยังไม่ละลาย เขาจะมีเป็นเม็ดติดช้อนแบบนี้นะคะ แสดงว่าวุ้นยังไม่ละลายนะคะ ให้เราต้มต่อไปอีกนะคะ จนวุ้นเดือดค่ะ เมื่อเราต้มไปเรื่อยๆเนี่ยให้เราเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเม็ดวุ้นไม่ติดช้อนแบบนี้เขาแสดงว่าวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำเนื้อมะพร้าวอ่อนเทใส่ลงไปต้มต่อได้เลยค่ะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ จนเดือดค่ะ หลังจากนั้นเรานำหัวกะทิใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็พักไว้ให้ตัววุ้นเนี่ยก็คลายความร้อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าใส่ทั้งแบบร้อนๆแบบนั้นเลยนะคะ ในระหว่างที่เราพักวุ้นให้คลายความร้อนเนี่ย เราต้องคน เรื่อยๆนะคะ คนเป็นระยะระยะค่ะ เมื่อวุ้นคลายความร้อนแล้วเราก็นำมาเทใส่ในถ้วยค่ะ ถ้วยที่เราใช้เป็นถ้วยขนาด4ออนค่ะ มาพร้อมฝาปิดนะคะ เราจะใส่วุ้นไม่เต็มแก้วพอดีนะคะ เพราะว่าฝาที่เราใช้เนี่ยจะเป็นฝาเรียบค่ะ เดี๋ยวจะปิดไม่ได้นะคะ หรือใครจะเลือกใช้เป็นแบบฝาโดมก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลย จะมีทั้งฝาโดมแล้วก็ฝาเรียบเลยค่ะ ถ้าเราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็รอให้วุ้นแข็งตัวเต็มที่จะใช้เวลาประมาณเกือบๆชั่วโมงค่ะ เมื่อวุ้นแข็งตัวได้ที่แล้วเราก็นำฝามาปิดได้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมาแพ็คใส่ถุงได้เลยค่ะ เหมือนที่แจ้งไปข้างต้นนะคะ วันนี้เราจะทำขนมแจกโรงทานค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องแพ็คใส่ถุงพร้อมทานให้เรียบร้อยเลยนะคะ หรือใครจะทำขายแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นช้อนไอติม ถุงขนาด 5x8 ค่ะ แล้วก็ลวดมัดถุงนะคะ ถุงที่ใช้จะเป็นถุงแบบธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นถุงร้อนก็ได้ แต่ว่าให้เลือกแบบที่แบบเป็นใสๆแบบนี้นะคะ เพราะว่า เราจะสามารถโชว์ตัววุ้นได้ด้วยค่ะ หรือใครที่มีไอเดียที่ดีกว่านี้นะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครที่ทำวุ้นเก็บไว้ข้ามวันนะคะ เหมือนทำวันนี้แล้วก็จะใช้งานพรุ่งนี้เนี่ย ก็ให้เรานำแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ค่อยนำออกมาแพ็คใส่ถุงนะคะ เพราะไม่นั้นถ้าเราแพ็ค ใส่ถุงแล้วก็นำใส่แช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ จะทำให้เป็น หยดน้ำติดถุงค่ะ และจะทำให้ดูไม่สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ทำทานก็ได้ หรือจะทำขายก็ได้ ทำแจกโรงทานก็ได้ค่ะ ถ้าใครจะทำทานนะคะ เดี๋ยวจะแนบสูตรเล็กไว้ให้นะคะ ตัววุ้นถ้าแช่ตู้เย็นไว้จะเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ ทำง่ายและก็อร่อยด้วยค่ะ